ตอนนี้ไม่มีงานไม่มีไรไร้แจจะกินก็ละบาทพอจะทำอะไรได้บ้างไงไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ <c oughs> ไม่ไ้าถ้าเกิดว่าพอจะทำอะไรได้จะได้แบบส่งเสริมในเรื่องอาชีพไม่ได้เลยนนไม่ได้เลยไม่ได้ ก็ไปดูจะให้อะไรเนาะเป็นก้าวสารกับไข่โอเคครับโอเคแล้วก็มีข้าวแล้วก็ต้องมีปักนกเนอ <c oughs> นะโอเคเป็นกำลังใจนะครับนะสู้สู้สู้สูนะ หมวดภัยทหารช่วยเหลือประชาชนหมวดภัยทหารชายแดนใต้ขวัญใจเด็กๆและคนยากที่ทำหน้าที่ปกป้องประเทศและประชาชนยังเอาเวลาไปช่วยเหลือชาวบ้านที่กำลังเดือดร้อน